สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 29 มิถุนายน 2568 นะคะ ต้องบอกว่าในวันนี้นะคะแอดจะลงทางให้ EP เดียวนะคะ เนื่องจากว่าแอดจะต้องไปทำธุระนะคะEP นี้ก็จะรีบๆหน่อยนะสำหรับ EP นี้นะคะ เรามาเจอกันเป็น EP ที่ 26 ของงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อที่แขกได้ขึ้นไว้นะคะ ก็จะมีแนวทางของหวยเงินเทวดานะคะ แนวทางของแอดสนโพดำนะคะ ได้มา 2 ฉบับนะ แนวทางของแอนราชนมีโชคซึ่งเป็นแนวทางล่างตัวเดียวเลยนะ แนวทางของพี่จุก แนวทางของลักษณะเมืองซึ่งเป็นแนวทางฉบับแบบเขียนบนล่างเลยนะคะ แนวทางของ เลขมงคล แนวทางแอดยืนซึ่งเป็นเลขเด่น 10 บนค่ะแล้วก็ชุด 2 ตัวเพิ่มมาด้วยนะ แล้วก็แนวทางระดับแอดชันลง และปิดท้ายที่เลขดับแอสตังซึ่งได้มาหลายฉบับเนาะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ มาเริ่มที่แนวทางของหวยเงินเทวดานะคะสำหรับผู้ที่แล้วเข้าที่แนวทางที่เป็น ตัวกันนะคะ 60 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ และถ้าใครนะคะที่ ได้จับคู่เองนะคะ ก็จะได้เห็นไหมคะนี่ได้ทั้ง 2 6 0 แล้วก็ 9 ใช่ไหมคะจับเองก็รัวกันไปนะคะ ในงวดนี้ให้มานะ หวยเงินเทวดานะคะให้มานะคะแนวทางก็ ให้วิ่งบนที่ 3 2 ตัว 3 ตัวนะคะ เด่นที่ 6 3 5 3 5 6 5 และ 36 รอง 2 6 1 6 3 1 6 2 5 แล้วก็ 753 นะคะ แล้วก็แนวทาง วิ่งล่างนะคะ ให้วิ่งล่างที่ 5 นะ และให้ 2 ตัวล่างเน้นที่ 5950 แล้วก็ 57 นะคะ และให้กันบนล่างนะคะที่ 03 09 27 31 แล้วก็ 33 น่าเรามาลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมสำหรับหวยเงินเทวดานี้นะคะ มีอะไรที่ยังรอไหมคะเจ้านี้บางท่านอาจจะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาต่อเลยนะคะที่แนวทางของแอดสนโพดำนะ ซึ่งได้มา2ฉบับ ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นฉบับที่ชื่อว่าโครงสร้าง 2 ตัวบนล่างนะคะที่แล้วเข้าที่ 292 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ได้ตัวไหนด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ มาแล้วค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ไปพิจารณาดูแล้วนะคะ ก็ได้ที่เป็น 292 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ได้ 60 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะสำหรับในงวดนี้ให้แคปหน้าจอไปเหมือนเดิมนะ แนวทางก็จะมีเยอะด้วยเนาะก็ให้แคปหน้าจอไปนะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราลุ้นกันนะคะแนวทางของแอสนบดำนะคะ แคปหน้าจอไปนะชุดนี้ชื่อว่าโครงสร้าง 2 ตัวบนล่างชุดเต็มนี้นะคะ แคปไปนะ และเรามาดูในทางฉบับที่ 2 ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เป็น ชุดแนวทางบนนะคะ งวดนี้ให้ แนวทางวิ่งหรือฟันบนที่ 7 รอง 8 นะคะ หรือ 5 ชุดวินมานะคะ 0 4 5 6 7 8 นะคะ ให้ 3 ตัวบนมานะคะ เน้นที่ 657 รอง 656 นะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวมานะคะ ก็จะมี 07 47 57 67 87 80 84 85 แล้วก็ 86 นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าก้อนนี้จะเป็นยังไง จะเข้าหรือเปล่านะคะ แคปหน้าจอกันไปนะ เจ้านี้นะถึงแม้ให้จะเป็นแนวทางบนนะ แต่สามารถลงล่างได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแนวทางของ แอราชมีโชคนะคะ ซึ่งเป็นชุดสรุปล่างให้มางวดนี้รูดที่ 2 ล่างนะคะ และให้เน้นที่ 21 นะ เพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยก็จะลงให้อีกนะคะ ลุ้นกันนะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ แอดราชนกมีโชคนั่นเองนะคะ ใครที่ยังรอลงให้ ชุดนี้ไปก่อนนะคะ เพิ่มถึงอะไรก็จะลงให้อีกนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของพี่จุกสำหรับแนวทางของพี่จุก จากปฏิทินคุณ3นะคะก็ เป็นแนวทางที่ไม่ค่อยได้ลงแนวทางให้นะสำหรับในงวดนี้ให้มาเด่นที่ 4 ให้ 2 ตัวมาเน้นที่ 41 45 47 49 นะคะแล้วก็ให้ชุด 3 ตัวมาก็จะมี 457 497 415 791 แล้วก็ 957 นะคะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าพี่จุกนะคะ ก็ลงให้เรียบร้อยนะ แคปหน้าจอกันไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านนี้เลยนะคะแนวทางของ เลขมงคลนะสำหรับงวดนี้ก็ให้มา 2 หางเหมือนเดิมนะก็คือ 21 กับ 61 ระวังเป็น 91 ด้วยนะคะ ระวังด้วยระวังเลข 9 ด้วยนะคะแคปไปนะเลขมงคลนะคะ มาที่แนวทางของ แอดยืนนะเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางเลขเด่นบน นะ เด่นบน ที่ 6 รูด 6 มา 10 บน นะคะ ซึ่งในงวดนี้ให้มาคือ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 และ 69 นะคะต้องบอกว่าเลข 6 จะมาบน 10 บนหรือเปล่าลุ้นกันนะคะ แคปไปเด้อ แคปไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ เลือดสนามเมืองซึ่งต้องบอกว่าเป็นแนวทางที่ได้ลงให้ไปหลายฉบับแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งฉบับนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางบนนะคะแอดบอกว่าเป็นแนวทางล่างใช่ไหม ก็เป็นแนวทางบนนะคะซึ่ง แอดได้มานะคะ ในงวดนี้นะคะให้แคปหน้าจอไปนะแนวทางส่งตัวบนตรงๆนะก็จะมี 75 25 35 แล้วก็ 45 ให้หลักร้อยมาคือ 3 4 7 0 จับใส่เอานะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไปงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะคะแคปไปเด้อแอดนำมาแบ่งปันกันนะคะ ช่วงของท่านก็ดูกันเอา <laughs> ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน เลขดับเริ่มที่เลขดับของแอดฉันหลงฉบับแรกก็จะเป็นเลขดับหลักร้อยหลักหน่วยบนที่แล้วให้มาคือเลข2นั้นไม่ผ่านนะเพราะว่า2อยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะแสดงว่านี้ให้มาดับหลักร้อยหลักหน่วยบนที่เลข8กับเลข2นะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านหรือเปล่าแคปหน้าจอกันไปนะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่2ก็จะเป็นดับล่างนะคะอ่ะดับล่างนี้นะคะก็จะเป็นงวดที่แล้วนั้นข้อให้มาคือเลข7นั้นผ่านแสดงในงวดนี้ให้มาดับล่างที่เลข3นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะแคปหน้าจอกันไปเด้อนะ และเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของแอดสตางค์นะคะซึ่งได้มาหลายฉบับเนาะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางที่ ชื่อว่าเลขดับหลักหน่วยบนนางพญางวดที่แล้วให้มาคือเลข2นั้นไม่ผ่านนะคะหลุดไปนะในงวดนี้ให้มาดับหน่วยบนนางพญาที่เลข7นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านหรือเปล่านะต่อมาค่ะฉบับที่2ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขที่ชื่อว่า คัด10หน่วยบนนะคะงวดที่แล้วให้มาคือเลข4นั้นผ่านส่วนงวดนี้ให้มาคือเลข3นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกไหมนะต่อมาค่ะฉบับที่3นะคะฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่ชื่อว่าคัด10บนนะคะงวดนี้ให้มาคือคัด10บนที่เลข9นะคะ ดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านั่นเองนะ ต่อมาค่ะฉบับที่4นะคะฉบับนี้ปิดท้ายเนาะก็จะเป็นฉบับที่ชื่อว่าคัดล่างหรือดับล่างหรือตัดล่างนะคะงวดนี้ให้มาคัดล่างที่เลข6นะคะอ่ะดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านหรือเปล่านะคะแคปหน้าจอกันไปนะคะเลขดับแต่ละ EP นะคะบาง EP อาจจะไม่มีนะคะบาง EP ก็จะมีเยอะ นะแล้วแต่ว่าแต่ละงวดนั้นนะคะอาจจะได้มา ใน ช่วงเวลาไหนนะคะ แอดก็จะเร่งลงแนวทางให้นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแอดลงให้ EP เดียวนะคะเนื่องจากว่า อาจจะต้องไปทำธุระที่กรุงเทพนะคะก็ต้องไป เตรียมตัวอีกนะคะ <laughs> แล้วพรุ่งนี้อาจว่าจะลงให้หลาย EP อยู่นะน่าจะประมาณ3 EP นะคะก็จะชดเชยสำหรับ วันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่26 ของงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะคะท่านใดนะคะที่ดูชอบนะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปแล้วก็ EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ